สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่เฮี้ยน Channel นะครับ วันนี้มาเห็นครบๆทีมเลยนะฮะ เพราะว่าวันนี้เรามาลองของนะครับกันที่สถานที่แห่งหนึ่งที่เรียกว่าโค้งผีดุ
โอ้โห
เรามีประวัติที่จะมาเล่าก่อนนะฮะ ตอนนี้เราอาจจะเห็นอยู่แวบๆข้างหลังเรา นี่จะเป็นหัวโค้งนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยประวัติยาวนานมา สี่ห้าสิบ ปีนะครับ ซึ่งย้อนกลับไปสมัยก่อนเนี่ยถือว่าน่ากลัวมากเลยทีเดียว และในวันนี้ก็ยังเปลี่ยวน่ากลัวเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปนั่งกันตรงใกล้ๆสถานที่เกิดเหตุเลยว่ามีการโดนหลอกรูปแบบไหนบ้างประวัติเป็นมันเป็นโค้งที่อยู่มานานแล้ว
อืม
สมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นซอยที่ทะลุจากลาดพร้าวซอยหนึ่งวกเข้าลาดพร้าวอีกซอยหนึ่ง
อืม
ซึ่งตอนนี้มันก็โดนถนนตัดผ่านก็จะกลายเป็นว่าถ้าใครจะมาหาก็คือซอยที่หายไป
อ่า
อืม
เข้าใจไหมมันก็จะเป็นซอยเลขต่อมาแล้วอยู่ดีมันจะหายไปซอยหนึ่ง
อืม
นะครับเพราะว่ามันโดนถนนใหม่ตัดผ่าน
ครับ
นะครับโค้งเนี้ยสมัยก่อนเมื่อสัก สามสี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยไม่มีใครกล้าผ่านเลย
อ๋อ
เพราะว่าเขาบอกว่าผีดุมากผีดุมากแล้วที่สำคัญก็คือว่าตรงเนี้ยจะมีเยื้องๆเนี่ยจะมีบ้านทรงไทยอยู่หลังหนึ่ง
อืม
นะครับซึ่งไม่มีคนอยู่ด้วยนะเป็นบ้านเก่าตั้งอยู่นะครับแล้วก็เวลาผ่านไปเนี่ยเขาก็ยกบ้านทรงไทยทั้งหลังเนี่ยไปไว้อีกที่หนึ่ง
อ่า
นะแต่ประวัติตรงนี้นะครับก็คือสมัยสัก สามสี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเขาก็จะบอกว่าตรงที่มีต้นไทรเนี่ยหลายคนเห็นไม่ว่าจะเป็นผู้หญิง
อืม
ผู้หญิงผมยาวผู้ชายตัวดำๆ
อืม อืม
นะครับคือเห็นหลากหลายรูปแบบมาก
อืม
ซึ่งหลายๆคนที่อยู่ในละแวกเนี้ยเขาอ่ะจะไม่กล้าเลยพอพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยโค้งเนี้ยจะไม่ไม่มีใครมายุ่งเลย
อืม
จะไม่กล้าขับผ่านกันเลย
ครับ
แต่ว่าด้วยความที่ตรงเนี้ยจะบอกก่อนเลยว่ามันจะเป็นถิ่นอาศัยพี่ที่อยู่ตั้งแต่สมัยเด็ก
อืม
นะครับสมัยเด็กๆซึ่งเราก็เด็กอ่ะอยากลอง
อืม
เราก็ปั่นจักรยานมา
อ่า
ปั่นจักรยานมาจากบ้านก็ใช้ประมาณสักห้านาทีก็มาถึงเราก็มาลองลองตรงเนี้ยมาแต่มากันเยอะ
อ่า
แต่เราก็มาแบบทุ่มนึงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เจออะไร
ไม่ดึกมาก
นะแต่ว่าพอ พอคนบ้านนู้นบ้านนี้บอกว่าโดนผีหลอกอ่ะเราไม่เชื่อนะ
อืม
เรายังไม่เชื่อว่ามีผีเราก็อยากมาลองตอนเด็กๆเราก็ไม่รู้หรอกว่ามันยังไงแต่มาถึงเนี่ยด้วยบรรยากาศของต้นไทรด้วยบรรยากาศของความมืดในสมัยก่อน
อา
มันทำให้เราได้กลัวความมืดนะครับ
อืม
ซึ่งพอเวลาผ่านไปเนี่ยลุงแท้ๆลุงแท้ๆของพี่นะครับกลับบ้านแกก็เมาแหละสมัยก่อนรถมันโล่งเนาะ
อืม อืม
ก็เมาแกก็ดันเลี้ยวเข้าซอยนี้เลยซอยแรกมาเข้าซอยนี้ก็เลยต้องผ่านโค้งกลับบ้านจังหวะที่ผ่านโค้งเนี่ยรถดับ
อา
รถดับแล้วแกก็เมาไงไม่รู้เรื่องรถดับแล้วแกก็นั่งอยู่อยู่ดีก็ดับพอดับเสร็จเนี่ยก็มีคนแบบคล้ายๆว่ามาตีรถอ่ะตีรถแกก็นึกว่ามีเรื่อง
ได้ยินได้ยินเสียง
ตีรถอ่ามันมืดด้วยไงแล้วรถสมัยก่อนอ่ะไฟมันก็สว่างไปข้างหน้ามันก็ไม่ได้สว่างมากก็ไม่ได้ยินเสียงคนมาตีรถปัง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 รอบคันเลยตีรถปังปังรอบคันเลยแล้วแบบแกก็อะไรวะใช่ไหมแกก็ออกมาดูไม่มีใครเลย
อา อา
ไม่มีใครเลยรอบรถไม่มีใครสักคนแกก็ขึ้นรถแล้วพยายามสตาร์ทสตาร์ทสตาร์ทพอสตาร์ทเสร็จปุ๊บสตาร์ทได้ปึ้งขับไปจอดที่บ้าน
อืม
ขับไปจอดที่บ้านแล้วแกก็เมาอ่ะแกก็เข้าบ้านนอนเลยพอตอนเช้าตื่นมานะแกโวยวายลั่นบ้านเลย
อา
ทำไมอะพี่
โวยวายลั่นบ้านเลยรถแกทั้งคันน่ะมีรอยมือดำๆอ่ะ
อุ๊ย
เต็มรถเลย
ไอ้เหตุการณ์จากเมื่อคืนที่แกมาเลยใช่ไหมแต่เมื่อคืนยังไม่ได้ดู
ใช่ ใช่เพราะเมาไงเข้าบ้าน
อ๋อ
รอยมือดำๆอ่ะเต็มรถเต็มกระจกตรงฝากระโปรงหน้ากระโปรงท้ายข้างประตูอ่ะ
อืม
ไอ้เสียงที่ตีรถแก
นี่ลุงแท้ ๆ พี่เลย
ลุงแท้ๆเลยซึ่งแบบว่าเฮ้ยถ้าย้อนกลับไปว่าแกเมาอ่ะแกก็ไม่น่าจะเล่าถูกว่าแกโดนทุบรถอยู่ตรงนี้
อา
อืม
แล้วไอ้ถ้าโดนทุบรถอยู่ตรงเนี้ยถ้าคนเยอะขนาดเนี้ยเปิดประตูมาเนี่ย
มันต้องเจอคน
มันต้องเห็นบ้างไหม
อืมๆ
คือเหมือนเหมือนแกเมาแล้วมาแกมาจอดนอนตรงนี้เหรอ
ไม่ไม่แกขับกลับแต่มันดับ
ขับเลยอ๋อ
มันดับจอดอยู่มันดับอยู่ที่โค้งปั๊บเลย
เดี๋ยวนะ ไอ้ที่เหตุการณ์ที่เล่าให้ฟังนี่คือตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยที่เรานั่งตรงนี้เลย
อืม
นะครับซึ่งตรงเนี้ยในปัจจุบันเนี้ยที่เราเดินเข้ามาเนี่ยก็เป็นซอยเขาเรียกว่าเป็นซอยไม่ใช่ซอยทางลัดอ่ะ
แล้วแล้วไอ้แต่ก่อนพื้นพื้นถนนเป็นแบบนี้ป่ะ
อา น่าจะลูกรังมั้ง
เป็นเป็นอ่ายางมะตอย
ยางมะตอย
อ๋อ
ยางมะตอยซึ่งทางตรงเนี้ยเห็นไหมว่ามันไม่พลุกพล่าน
อา
มันเป็นซอยที่เขาเรียกว่ามันไม่ได้ทะลุซอยไหนเลย
อืม
มันก็เลยไม่มีรถผ่านเยอะมันก็ยังเงียบแล้วก็วังเวงซึ่งตอนนี้เราถ่ายกันอยู่ประมาณห้าทุ่มเนี่ย
อา
มันเงียบแล้ว
เสียงลมยังดังเลยนะ
ทั้งๆที่เข้าจากถนนใหญ่มันนิดเดียว
อืม
มันก็กลายเป็นที่เปลี่ยวแล้ว
อืม
นะครับทั้งๆที่ตอนนี้ข้างในก็มีหมู่บ้านนะแต่ว่าเขาอาจจะเข้าแล้วก็นอนกันเร็วในนี้
อืม อืม
นะครับซึ่งพอพอพอเป็นเขาเรียกว่าโดนเอามือเนี่ยแกก็ตกใจใช่ไหมแกก็มาล้างรถอ่ะมันจะเป็นดินแบบว่าดินที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนอ่ะ
อืม
ดินดำๆแกเอาน้ำราดอ่ะมันก็ซึ่งแบบว่าแกบอกว่ามันแปลกมากแล้วตอนนั้นก็มาดูกันทั้งบ้านเลย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นยายพี่ตาพี่หลานๆอะไรมาดูกันทั้งรถเลยอ่ะแล้วก็คือแบบตกใจกันมาก อ่าพอตั้งแต่นั้นมาแกก็ไม่กล้าเข้าซอยนี้อีกเลย
อ่ากำลังจะถามอยู่ว่าแกกล้ากลับกลับกลับมาซ้ำไหม
ไม่ไม่กล้าไม่กล้าเข้าซอยนี้อีกเลย คราวนี้ก็คือทุกครั้งที่จะเลยแกจะไปกลับรถแล้วไปเข้าซอยนู้นตลอด
อ๋อยอมอ้อม
แกยอมอ้อมละ
อืม
แกแกก็ไม่มาเลยแล้วพอหลังจากนั้นน่ะ พอเราโตขึ้นน่ะเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันมีว่ะ มันก็จะเริ่มเป็นในลักษณะของจากที่เรามาลองตอนเด็ก มันขยับโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่นมากขึ้น
อ่า
ก็อยากมาลองคราวนี้ก็ขี่จักรยานมากันอีก
อืม
อ่าขี่จักรยานมากันอีกคราวนี้พอเวลาเข้ามาตอนสมัยวัยรุ่นน่ะ พอห่างตรงนี้สักสามสิบเมตรห้าสิบเมตรไม่กล้าเข้าแล้ว
อืม
เวลามองเข้ามาที่ต้นไทรอ่ะจะเหมือนมีเงาคนน่ะยืนที่ต้นไม้เนี่ยตลอดเวลา
อืม
อืม
ตลอดเวลา ซึ่งซึ่งแปลกมากคือด้วยแบบขนาดมีเด็กเฟี้ยวๆแบบไม่กลัว
ต้นนี้เหรอ
ต้นนี้แหละ
ว้าย
เฟี้ยวๆไม่กลัวก็ยังไม่กล้าเข้ากันอ่ะ
อืม
อ่านะฮะแล้วก็พอ อ่าเวลามันผ่านไปนะครับอันนี้ก็ย้อนกลับมาในรอบแบบโอ้โหหลายสิบปีมาก เราก็ย้อนกลับมาดูตรงสถานที่เดิมเนี่ยซึ่งก็แปลกใจมากว่า ทุกอย่างเปลี่ยนไปแต่ต้นไทรอยู่ที่เดิม
ยัง ต้นไทรยังอยู่ยังอยู่
ยังอยู่นะ
อยู่ที่เดิมแล้วก็มีคนเริ่มมาไหว้มากขึ้น
อ่า
ทั้งที่มีหมู่บ้านมีอะไรเจริญเจริญแล้วทำถนนใหม่แล้วนะ
ใช่แต่ว่าถนนเส้นนี้สังเกตดูว่านานๆจะมาคันหนึ่งเห็นไหม
อืม
จะเป็นหมู่บ้านที่เงียบมากแต่ต้นไทรยังอยู่ที่เดิมแต่ที่เห็น ไม่สูงขึ้นไปเพราะว่าตอนนี้ ต้นน่ะชนกับสายไฟ
อืม
อ่า
เขตเขาน่าจะมาตัดให้มันให้มันพอดีกับสายไฟไม่งั้นน่าจะโหใหญ่มาก
คอยตัด อืม
นะฮะก็ต้นนี้ก็ไม่มีใครถอนก็อยู่ตรงนี้ที่ตรงเนี้ย ที่ตรงเนี้ยแทนที่เขาจะมาสร้างนู่นนั่นนี่ คนที่ก็เป็นน่ะเขาทำเว้นเลยเห็นไหม
อืมอืม
ไม่ยุ่งเลย
อืมอืม
เห็นไหมทั้งทั้งที่เป็นที่เขาซื้อแล้วนะ
เว้นแปลงนี้ไว้เลยเนาะ อ่าเว้นแปลงนี้ไว้เลย
เป็นที่เขาซื้อแล้วแต่เขาเว้นไว้เว้นไว้แบบไม่ทำประโยชน์เลยอ่ะก็ปล่อยเลย
อืม อืม
แต่ส่วนตอนกลางวันอ่ะเขาจะมีมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาจอดซึ่งกลางวันมันก็ไม่ได้น่ากลัวแต่วินเนี้ยเลิกเร็วมาก
อืม
จะไม่อยู่กันดึก
อืม อืมอืม
เลิกเร็วมากนะครับแล้วในระหว่างที่เรามาเตรียมตัวเมื่อกี้เมื่อกี้อาจจะไม่รู้ว่ามีทีมงานผู้หญิงเราอีกคนหนึ่ง ถ่ายรูปผีสาวของเรา
อ่า
แล้วถ่ายไม่ติดหัว ไม่ติดหัว ก็คือแปลกมากว่าคือเขาก็ถ่ายเล่นกันปกตินะครับผมก็ถ่ายติดปกติมีคุณมุกเชิญเลยครับเชิญเลยฮะเดี๋ยวเปิดรูปนี้ให้นิดนึง
อืม
เมื่อกี้ก็ถ่ายจาก ถ่ายเหมือนกับทุกคนถ่ายอะครับแต่ทุกคนถ่ายติดหัวหมด นะครับ แต่รูปนี้ถ่ายมาคือหัวขาดเลยนะครับ อันนี้หัวขาดเดี๋ยวขออนุญาตเดินนิดนึง
โอ้นี่โทรศัพท์ สดสดร้อนๆเลย
นะฮะ สดๆร้อนๆเลยเมื่อกี้เลย ถ่ายแล้วหัวขาดเลย นะครับ เดี๋ยวอินเสิร์ตชัดให้ดูอีกทีเนาะนะครับอันนี้ก็แบบดูแล้วแบบน่ากลัวมากอ่ะอยู่ดีก็ อ้าว ซึ่งถ่ายเมื่อกี้เลยซึ่งเราจะมานั่งทำรูปก็คงไม่ทันขอบคุณมากนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยรู้สึกว่านั้น นั้น ผมอยากจะลองปล่อยอาจารย์โยดูสัก สิบ สิบห้า นาที ลองให้อาจารย์โยนั่งดูว่าอาจารย์โยสัมผัสอะไรไหม
อ่า
อืม
นะครับ เรามาดูกันว่าอาจารย์โยจะสัมผัสอะไรได้บ้างไหม
ครับ
นะครับ เพราะว่าโยก็ อย่างล่าสุดที่ไปมาก็มีลมผ่านนู่นนั่นนี่
อืม
คล้ายๆว่าตอนเนี้ย โยค่อยๆรับรู้อะ
สื่อถึง สื่อถึง
เริ่มสื่อเริ่มสื่อเพราะว่าเหมือนพอเราทำรายการพวกนี้มากๆเนี่ยเรา
เริ่มสื่อถึง
มาสัมผัสใกล้ชิดจุดที่มีเหตุมีวิญญาณมีอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราค่อยๆเปิด
อืม อืม
เปิดให้เขาเข้ามานะครับนั้นเดี๋ยวเราลอง มาเซตให้อาจารย์โยนั่งดูสักสิบห้าทีว่ามีอะไรบ้างอ่ะไปดูอาจารย์โยนั่งกันเลยครับ
ได้ ครับ ตอนนี้ ทีมงานก็ได้ออกไปกันหมดแล้วนะฮะ กำลังทยอยกันเดินออกไปอยู่ นี่ก็ อยู่คนเดียวนะ ข้างหลังนี้ก็จะมีศาลไม้ ศาลไม้นี่ก็คาดว่าน่าจะอยู่มานานแล้วล่ะ ศาลไม้มีรากไทร มีตายายนะฮะ อืม อายุอานามนี้ก็น่าจะโอ้โหหลายสิบปีแล้วนะเนี่ยต้นนี้ ผมจะลอง ลองนั่งดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม มีใครจะมาทักทาย จะมาบอกมากล่าว มาอะไรก็มาบอกได้ นะฮะ อยากจะสื่อสารอะไรก็บอกมาได้นะครับ ผมนั่งรออยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราลองอยู่เงียบๆกันสักครู่หนึ่งนะฮะ ดูซิว่าจะมีใครมา หรือมีเสียงอะไรแปลกๆไหม หรือมีใครมาพูดอะไรกับผมไหมนะฮะ ผมก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหมือนกัน อืม ที่นี่ไม่เคยมานะ จากประวัติ ที่พี่แฮงค์เล่าให้ฟังเมื่อกี้นี้ก็ น่ากลัวอยู่ ผมพยายามดูเข้าไปในรากไทร เผื่อจะเห็นมีแววตาเห็นอะไรบ้าง ใครอะ บอกได้นะครับ เมื่อกี้ เหมือนมีอะไรมาสะกิดหลัง อาจจะคิดไปเองนะ หรือไม่ก็ลากไซนี่แหละ นั่งอยู่คนเดียวมันก็เหงาเหมือนกันนะ มันนั่งเป็นเพื่อนผมก็ได้นะ ลองสะกิดหลังผมเหมือนเมื่อกี้อีกทีสิ เฮ้ย โอ้ มาจริงเว้ย น่ากลัวว่ะ ยังอยู่ใช่ไหมเนี่ย มาสะกิดหลังกันอย่างนี้นะ สะกิดสองที เนี่ยฮะผมก็มาก็อยู่ตรงนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว ในความรู้สึกก็นั่นแหละครับ ก็มีคนมาสะกิดหลังคนหรือเปล่าไม่รู้ จากที่ ตอนแรกมาลมพัดอย่างดีเลยลมเย็นมากเลยตอนนี้โอ้โหพอคนอื่นออกไปหมดนี่ตอนนั่งอยู่คนเดียวนี่ไม่มีลมเลยนะ อากาศแบบ อับอับทึบทึบทึมทึมไม่มีลมเลยสักนิด ตอนแรกลมอย่างดีเลยโอ้โห พอนั่งอยู่แล้วแบบว่าเงียบ น่ากลัวจริงๆผมว่ายังอยู่แหละ ผมว่ายังอยู่ เพราะว่ารู้สึกได้ มาเลย มานี่มา มาออกกล้องซะหน่อย วังเวงดีแท้ ขนาดไอ้ตรงข้างในหมู่บ้านนะครับเจริญแล้วนะครับ เป็นหมู่บ้านใหญ่ๆเลยแต่ตรงนี้ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ไม่น่าเชื่อ เขายังเก็บรักษาต้นไทรเอาไว้แสดงว่าต้องมีอะไรนะ
อ่
อ้าว
พี่โย มา
มากันแล้ว
เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
อากาศมันอบมากเลยพี่
เฮ้ยจริงเหรอตอนอยู่
นั่นเหรอ
อาก
คนเดียวนะ
ใช่ ตอนแรกที่เรามากันอะลมแม่งพัดอย่างดีเลยนะ ลมเย็นมากเลยอะ
อืม
แต่ตอนนั่งอะพอนั่งปุ๊บพอทีมงานออกไปอะ
อ่า
ทุกอย่างเหมือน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 โดนปิดสวิตช์อะ
อ่า
แล้วลมก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีเงียบ
อ่าฮะ
อาจจะมีรถผ่านบ้างแต่คือก็ไม่ได้ผ่านเยอะ แบบนั่งอยู่เงียบๆแล้วก็ไม่มีลมไม่มีอะไรอบอ้าวหมดเลยอะ
อ่า อ่า
แล้วก็มีที่ผมนั่งนะ ผมก็เรียกให้เขามาว่าเอ้ยมีใครอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่าฮะ เรียกเลยเหรอ
ก็เรียก
เออเป็นไงบ้างมีอะไรบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกตอนแรกนะรู้สึกรู้สึกคิดว่าเฮ้ยเหมือนมีอะไรมาโดนหลังมาแตะหลังอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
เราก็เอ้ย เป็นรากไทรอะไรหรือเปล่าวะแล้วเราก็หันไปมองไปดูอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ลองลองดูระยะทางระยะห่าง มันก็ห่างอยู่นะไม่น่าใช่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็เลยบอกให้เขาเอ้ยถ้าเขาอยู่อะ
แล้วลมมันก็นิ่งด้วยใช่ไหมเมื่อกี้
นิ่งหมดเลย ก็เลยบอกเอ้ยถ้าถ้าอยากจะสื่อสารอยากอะไรก็มาบอกมาลองสะกิดอีกทีดู
อืม
แล้วก็สะกิดจริงเว้ยพี่
อืม ตรงไหน
ก็ตรงที่เดิมเลยตรงหลังที่เดิมเลย
ตัวอะไรเข้าไปป่ะ
สะกิด สะกิดอย่างเงี้ย
อ๋อนั่นตีแล้วน่ะ
สะกิดแบบให้ให้เรารู้สึกอะ
ฮะ
ว่าว่าเนี่ยเราอยู่ตรงนี้นะ
เออ
ประมาณนั้นน่ะ แต่ผมว่า
เออ
อืมเขาอาจจะอยู่มานานแล้วอะ
อ่าฮะ
อืม
ตัวตัวพลังอะไรของเขาก็อาจจะอ่อนแล้วหรือว่าเขาใกล้จะไปเกิดแล้วนะผมว่านะ
ไม่นะแต่พี่ว่าก็ยังมีแบบ คนไหว้อะเนี่ยถ้าเราดูจากตรงเนี้ย นี่คือไหว้ประจำกันเลยนะ
อืม
เพราะว่าถ้าพี่รู้สึกว่าถ้าเกิด เทพ
อืม
เจ้า ผี วิญญาณถ้าได้รับการไหว้การทำบุญน่ะ แล้วได้รับการนับถืออ่ะ
อือฮึ
เขาจะอยู่
อืม
เขาจะไม่ไปเขาก็จะสังเกตไหมว่า
อืม
ทำไม คนเรา สร้างพวก รูปปั้น
อืม
อ่า
เทวรูปแล้วก็จะมีวิญญาณเข้าไปก็อารมณ์เดียวกัน
ครับ อือฮึ
แต่ถึงขนาดแตะพี่โยได้นี่ก็
สองครั้ง
ใช้ได้นะ
สองครั้งสองครั้งคือแตะแตะครั้งแรก
ไม่น่าไม่น่าจะอ่อนหรอก เออ
เรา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 ไม่รู้ก็คือแตะ
อืม
แต่เราเราไม่รู้ว่าเป็นอะไรเราก็เลยบอกอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยลองดูอีกทีหนึ่งซิอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อสมพรเลย
อืม
ใช่
สมพรปากเลย
สมพรปาก
รู้สึกได้
สองครั้ง
สองครั้งสองครั้งแตะสองครั้ง
นะฮะ
ต้องหาที่ให้พี่โยไปเจออีก
เออ
แสดงว่าอาจารย์โยสื่อได้
ได้ได้
อาจารย์โยเริ่มสื่อได้
อาจารย์โยเริ่มสื่อได้
รู้สึกได้
แต่ตอนนี้พี่เหมือนแบบว่าเอาจริงๆนะใจคือไม่กล้าลองเลยตอนนี้
อืม
เพราะพี่ปิดสวิตช์ไว้
อืม
เพราะว่าสมัยที่จัดรายการ
อืม
สมัยก่อน พอเราเปิดมาแล้วโอ้โหมาไม่หยุดเลยอะ
อืม อืม
ตอนแรกไม่เคยเจอเลยนะพอเปิดรับปุ๊บเนี่ยเหมือนคล้ายๆว่าเราเบิกเนตรอะ
อืม
อืม
มาแล้วมาไม่หยุดเลยมาจนต้องลาออกจากรายการอะ
อ่า
อืม
เออตอนนี้ก็เลยให้รุ่นใหม่ให้น้องๆ
ครับ
เป็นคน โดนเบิกเนตรบ้าง
เดี๋ยว เดี๋ยวคราวหลังเดี๋ยวเราไปด้วยกัน
ได้ครับ
<chuckles>
นะตอนนี้เฮี้ยน
เอา
Channel เราอาจจะเพิ่มคอนเทนต์ในเรื่องของการไปตามสถานที่
ครับ
นะครับอาจจะไม่ได้มีแขกรับเชิญมานั่งเล่าให้ฟัง
อืม
แต่ว่าเราจะเริ่มบุกไปตามสถานที่ต่างๆแต่ว่าในเทปของเรื่องเรื่องเรื่องเล่าอะนะเฮี้ยน Story เราก็ยังมี
ครับ อืม อือฮึ
อืม
ยังมีอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีสถานที่
อา
ที่
นะครับ โอ้เจ็ดสิบกว่าจังหวัดเนี่ยมันต้องมีจังหวัดละอันสองอันแหละ
อ่าทั่วทั่วประเทศเลยเราเ
ใช่
เออ
ราพร้อมไป
เราพร้อมไป
พร้อมไป
มีตรงไหนก็เม้นไว้ให้เราแล้วก็
แล้วก็ถ้าเกิดอ่าถ้าเกิดมีข้อมูลดีๆแล้วก็มาดูแลต้อนรับเราเรามีค่าใช้จ่ายให้นะ
ครับ
อ่า
เออห้าบาทสิบบาทต้องได้แหละ
เฮ้ยมากกว่านั้นเออ
เอาเหรอ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำไลฟ์ด้วยใช่ไหม
ใช่
อา เดี๋ยวรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขออีกนิดนึงขอคนเพิ่มนิดนึง
ติดตาม อา
อ่าเดี๋ยวไลน์แล้วก็โทรเข้ามาคุย
นะครับเพราะตอนนี้ ตอนนี้เราก็ขึ้นเป็นหลักหมื่นแล้วขอแตะใกล้ๆหลักแสนนิดนึงอ่ะไปเลยเรามีไลฟ์เลยอีกหน่อยเราบุกเราบุกกันสดๆเลย
ใช่ ใช่ครับ
อืม
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าแบบคนน้อยอยู่เนี่ยเราไปแล้วไม่มัน
อา
อ่า
อ่านะเพราะฉะนั้นฝากบอกเพื่อนช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะครับ
ครับ
กับเฮี้ยน Channel ช่วงนี้เราอาจจะ ดูวาไรตี้นิดนึงนะครับจริงๆก็คือความตั้งใจนั่นแหละ
อืม
นะครับให้มันมีหลากรสมีทั้งเรื่องเล่า
อืม
มีทั้งลองของมีทั้งเดินสาย
อ่า
อืม
นะครับมีทั้งของในช่องทางต่างๆอาจจะมีเป็นคลิปเป็นทริปสั้นๆนะครับ
อ่า
ใช่
เรื่องของคาถาเรื่องของพิธีกรรม
อ่า
ครับ
นะครับเราก็จะทำให้มัน มีทั้งความรู้ความบันเทิงรวมๆกันไป
อ่า
ครับ
entertainment
อ่าฮะ
อือฮึ
บางทีก็มีน่ารักน่ารักมาเป็นผีน่ารัก
อา
อ่า ก็ได้รับประสบการณ์กันไปไม่ว่าจะเป็นคุณผู้คุณผู้ชมที่ชมอยู่
ครับ
ผมไม่คิดนะว่าจะมาสะกิดกันขนาดนี้เลยวันนี้
นะครับ รวมถึงพี่โยด้วยนะฮะอาจารย์โยที่ได้รับประสบการณ์ที่
อืม
ก็ไม่ได้ไปไหนเลยนะ
ไม่ได้ไปไหน
อืม
เออเพิ่งมาทำกันเนี่ยใช่ไหมรายการผีแล้ว
ใช่
อืม
ก็เจอนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณมากนะครับที่รับชมนะครับยังไงฝากติดตามช่องของพวกเราด้วยกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เข้ามาใครมีสถานที่มีเรื่องเล่าบอกเราด้วยนะ
ครับผม
วันนี้ไปก่อนนะครับทั้งสี่คนไปแล้วสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ